ตลอดเวลาจนเราชาชินไปแล้วหรือไม่ มะเร็งปอดเป็นอีกโรคหนึ่งที่เกิดมีสาเหตุมาจากเรื่องของควันบุหรี่
ใช
แล้วก็เราก็ไม่สามารถที่จะล่วงรู้ได้ว่าเราเป็น
่
ผู้สุ่มเสี่ยงที่จะได้รับควันเป็น
ครับ
second smoke หรือเปล่านะคะค่ะ
บุหรี่ควันบุหรี่มือสองอะนะฮะพูดกันง่ายๆแล้วก็วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงอันตรายจาก
ใช่ค่ะ
ภัยของควันบุหรี่โดยเฉพาะมันจะนำไปสู่เรื่องของมะเร็งปอดใช่ใช่มะเร็งปอดเนี่ยถือว่าเป็น
มะเร็งปอดนะคะ
มะเร็งที่ทำให้คนเนี่ยเสียชีวิตมากที่สุดนะ
เป็นอันดับต้นๆนะเราเผลอๆ
ในบรรดา ของคนเป็นโรคมะเร็งเนี่ยนะฮะวันนี้เราก็จะมาพูดคุยกับคุณหมอ ผู้เชี่ยวชาญกันนะพี่นกนะ
ค่ะผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ศิระเลาหทัยนะคะแพทย์ผู้เชี่ยวชาญศัลยศาสตร์ทรวงอกเฉพาะทางด้านผ่าตัดส่องกล้องโรงพยาบาลวชิรพยาบาลคือกราบขอบพระคุณอาจารย์มากเลยสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับคุณหมอครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะคุณหมอก็ได้รับความกรุณาที่อยู่กับเรานะคะเราติดต่ออาจารย์มาตั้งแต่ต้นเดือนเพราะว่าพฤษภาคมพลาดไม่ได้เรื่องของมะเร็งปอดเรื่องของ
ครับผม ครับผม
โรค การผ่าตัดส่องกล้องเรื่องนี้เพราะอาจารย์เชี่ยวชาญมากนะคะ
ครับผมแต่ว่าก่อนที่เราจะลงรายละเอียดเรื่องของการผ่าตัดส่องกล้องเนี่ยนะฮะเดี๋ยวจะถามเรื่องของสถานการณ์
ค่ะ ค่ะ
โรคมะเร็งปอดกันหน่อยครับคุณหมอครับตอนนี้ในบ้านเราเนี่ยถือว่ายังเป็นสิ่งที่น่ากังวลอยู่ไหมครับคุณหมอครับ
ครับจริงๆแล้วโรคมะเร็งปอดก็ยังกังวลมากๆนะเนื่องจากว่าเป็นสาเหตุนะครับของการเสียชีวิตมากที่สุด ในบรรดามะเร็งทั่วไปนะครับ
อืม ค่ะ
โดยเฉพาะในของประเทศไทยเนี่ยมะเร็งปอดก็ยังคงเป็นอันดับต้นๆ
อืม
นะครับที่เป็นสาเหตุที่เกิดเสียชีวิตในกลุ่มของโรคมะเร็ง นะครับ เนื่องจากว่าการที่ คนนะครับในประเทศไทยเนี่ยก็จะมาเจอส่วนมากเนี่ยมักจะมาที่ระยะ4เนื่องจากมันไม่มีอาการ
ครับ
ครับพอคนไข้มา
อ๋อไม่มีอาการอะไรเลยใช่ไหมคะ
ใช่ถูกต้องครับก่อนคนไข้จะมาตรวจเจอเรื่องตรวจเจอส่วนมากมันจะมาที่ระยะ3และระยะ4เป็นหลักนั่นส่งผลทำให้ผลการรักษาของโรคมะเร็งนี้เนี่ยไม่ค่อยดีเลยครับ
อืม อืม
ฉะนั้น กว่าจะมาปุ๊บบางทีคนไข้จะมาได้ไอหรือว่าเหนื่อยพอมันมามันก็กระจายไปหมดละ
อื
ก็ทำให้ผลการรักษาไม่ดีเลยนะครับ
ม อืม
อันนี้คือเฉพาะในส่วนของมะเร็งปอดเหรอครับคุณหมอครับหรือว่ามันจะเป็นในลักษณะของมะเร็งชนิดอื่นๆด้วยที่ อาการมันแทบจะไม่แสดงมันจะมารู้ตัวกันอีกทีก็ระยะ3หรือไม่ก็ระยะ4ไปแล้วล่ะครับคุณหมอฮะ
ใช่ครับเพราะว่าอย่างที่เรารู้กันว่าปอดของคนเราเนี่ยมีทั้งหมด สองข้างนะครับมีข้างซ้ายและข้างขวา
ค่ะ
ประกอบด้วย5กลีบปอดเราเนี่ยมีถุงลมเล็กๆมากมายมีเป็นหลายล้านเซลล์เลย
อืม
ฉะนั้นแต่ละเซลล์ก็ทำหน้าที่ในการหายใจฉะนั้นเมื่อก็ตามเนี่ยที่เราเป็นเกิดเนื้องอกหรือเป็นจุดเล็กๆขึ้นมาที่บริเวณปอดสักจุดหนึ่งเนี่ยร่างกายเราเนี่ยจะแทบไม่มีอาการเลยเพราะว่าเรายังคงมีเซลล์ตัวเล็กๆที่ทำหน้าที่หายใจก่อน ฉะนั้น
อืม
คนเรามันจะเกิดอาการก็ต่อเมื่อไอเซลล์นี้มาโดนทำลายเยอะมากๆสมมติว่าคนไข้ มีอาการเหนื่อยหรือว่า ไอตัวก้อนเนี่ยมันกระจายเยอะมากส่งผลให้เกิดน้ำท่วมปอดคนในคนไข้จะมาด้วยอาการเหนื่อยหรือว่าเป็นการไอนั่นเป็นจุดหลักที่ทำให้คนประเทศไทยเราเนี่ยกว่าที่จะมาปุ๊บมีอาการปุ๊บถึงจะเจอกันนะครับ
อืม
อืมอันนี้คือสถานการณ์ ของเจ้าโรคมะเร็งนะครับคุณหมอครับเรื่องของมะเร็งปอดครับคุณหมอครับตอนที่คุณหมอบอกว่ามันเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตในลำดับต้นๆในประเทศไทยอันนี้รวมถึงต่างประเทศด้วยไหมครับคุณหมอครับ
ค่ะ อืม
ใช่ครับมะเร็งปอดนะจริงๆแล้วถ้าไปดูตามสถิตินะครับมีรายงานการศึกษามาแล้วว่ามะเร็งปอดเป็นมะเร็งนะครับที่ทำให้เกิดสาเหตุการเสียชีวิตในกลุ่มโรคมะเร็งด้วยกันสูงที่สุดนะครับ
อืม
ทั่วโลกเลยนะครับลำดับหนึ่งเลยนะครับ
อืมลักษณะเนี่ยต้องถามแหละไม่ถามก็ไม่ได้หลายคนอาจจะพอทราบแล้วแต่ว่าหลายคนก็อาจจะยังต้องการความชัดเจนสาเหตุของมะเร็งปอดครับคุณหมอครับหลักๆแล้วเนี่ยมันมาจากอะไรบ้างใช่ครับคุณหมอฮะ
กระบวนการอย่างไรคะคุณหมออา
ครับอย่างที่แน่นอนนะครับสาเหตุหนึ่งของการเกิดโรคมะเร็งปอดก็คือหนึ่งนะครับก็คือการสูบบุหรี่ นะครับ
โอ้อันดับหนึ่งเลยใช่ไหมคะอืม
ได้แน่นอนความเสี่ยงสูงสุดคือคนที่สูบบุหรี่นะครับ
อืม
อย่างไรก็ตามนอกจากสูบบุหรี่แล้วยังคงมีสาเหตุต่างๆที่ทำให้เกิดการ สูบที่ทำให้เกิดมะเร็งปอดอย่างเช่น
ค่ะ
เป็นบุคคลที่มีความเสี่ยงเช่นดมควันบุหรี่เป็นต้นนะครับ
อืม
หรือคนไข้ที่ทำงานที่โดนสารเคมีหนักที่ส่งผลให้เกิด ตัว มะเร็งปอดได้อย่างเช่น พวกแร่อุตสาหกรรม แอสเบสตอสนะครับหรือแร่ใยหินนะครับหรือว่าสารนิกเกิลพวกนี้ก็
อืม
มีความเสี่ยงที่จะไม่เกิดได้นะครับ สำคัญที่สุดนะครับในคน เอเชียบ้านเราเนี่ย มันมีพันธุกรรมนะครับ
ครับ
ที่เขาเรียกว่าเป็นยีนต่อให้คุณไม่สูบบุหรี่ก็มีโอกาสเสี่ยงที่มะเร็งปอดได้พวกนี้จะเป็นยีนที่ชื่อว่ากลุ่ม
อืม อา
EGFR นะครับซึ่งคนเอเชียเราจะเจอเยอะ ฉะนั้น ในบ้านเราเนี่ยเช่นในช่วงหลังๆคนไข้ผมส่วนมาก มากกว่าครึ่งหนึ่งไม่สูบบุหรี่นะฮะก็เป็นมะเร็งปอดกันนะครับ
ค่ะ โอ้โฮแล้วตรวจได้เจอไหมคะไอ้พันธุกรรมที่บอกเนี่ยสมมุติว่าเรามีประวัติที่ ปู่ย่าตายายเนี่ยอาจจะเป็นมะเร็งมาคุณพ่อคุณแม่เนี่ยนะคะแล้วลูกเนี่ยมีแนวโน้มแค่ไหนยังไงเราตรวจเลือดอะไรหรืออะไรยังไงเจอไหมคะคุณหมอ
ปัจจุบันการตรวจเลือดหรือการตรวจพวกนี้เนี่ยในกลุ่มคนไข้ที่ยังไม่ได้เป็นโรคมะเร็งปอดยังไม่มี
อืม
ตัวเลือดตัวไหนที่บ่งบอกที่เป็นมะเร็งได้ มีรายงานการศึกษาบอกว่าเมื่อใดก็ตามที่คุณมี พี่น้องนะครับหรือว่าพ่อแม่เป็นมะเร็งปอดตัวเองเนี่ยจะมีความเสี่ยง ที่จะเป็นมะเร็งปอดสูงกว่าคนปกตินะครับฉะนั้นเมื่อก็ตามถ้าเรามีความเสี่ยงเราแนะนำคือการมาตรวจสุขภาพ check up หรือว่าการทำ CT scan นะครับ แบบไม่ฉีดสีเพื่อเช็ค
อืม
และคัดกรองโรคมะเร็งปอดครับ
โอ้
โอ้โฮ
ต้องทำ CT สแกนเลยนะคะ
อืมต้องทำ
ถ้าเราเอ็กซเรย์เฉยๆเราก็ไม่เห็นเหรอคะ
ใช่ถูกต้อง
อ๋อ
แต่นี้มีงานออกมาเยอะแยะมากเลยว่าการทำเอ็กซเรย์เนี่ย ไม่แนะนำในการทำ check up โรคมะเร็งปอดเพราะว่าการทำฟิล์มเอ็กซเรย์เนี่ย
อา ค่ะ
มันไม่ละเอียดครับการทำฟิล์มเอ็กซเรย์มันจะได้บ่งบอกแค่ว่าถ้าเรามันมีก้อนเห็นฟิล์มเอ็กซเรย์อยู่แล้วแล้วเราไปฟิล์มแล้วก้อนมันโตขึ้นน่ะโอเคเราถึงจะเห็นแต่ว่าการทำคัดกรองโรคมะเร็งปอดวิธีการที่แนะนำคือการทำ low dose CT หรือการฉีดการทำเข้าการทำอุปกรณ์เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์แบบไม่ฉีดสีอันนี้คือเป็นคำแนะนำนะครับขององค์การนานาชาติเลยทีเดียวนะครับ
อืม อื ม
อืม
ก็คือประมาณอายุเท่าไหร่คะสมมติว่าเรามีประวัติของ พ่อแม่ปู่ย่าตายายเนี่ยอายุสัก30เราควรไปเช็คหรือว่าเราจะวิตกเกินไปยังไงคะคุณหมอ
ปัจจุบันข้อมูลชี้นะครับ ยังคงแนะนำในกลุ่มคนไข้ที่สูบบุหรี่จัดนะครับ
ครับ
อ๋อ
ที่สูบบุหรี่วันละซองมากกว่า 20 ปีขึ้นไปและอายุมากกว่า 50 ปีนะครับก็คือเป็นผู้ป่วยที่
อ๋อ แนวโน้มใช่ไหมคะ
คนที่ อายุมากกว่า 50 นะครับและสูบบุหรี่มากกว่า
อืม
20 ปีขึ้นไป
อืม
แนะนำทำเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ ประจำปีทุกปีไปเรื่อยๆนะครับประจำปีไปเรื่อยๆส่วนในกลุ่มคนไข้ที่มีประวัติเสี่ยงนะครับอย่างเช่นเราแจ้งกันไปเช่นอาจจะเป็นดมควันบุหรี่นะครับหรือว่า
ค่ะ
มีพันธุกรรมพวกนี้เนี่ยอาจจะตอนนี้ปัจจุบันข้อมูลนะบอกว่ามีความเสี่ยงจริงแต่ยังไม่มีข้อมูลสนับสนุนว่าตอนจะต้องทำ CT เมื่อไหร่อย่างไรก็ตามแต่ว่าผมแนะนำว่าเบื้องต้นอาจจะไปฟิล์มเอ็กซเรย์ก่อนก็ได้ครับ
อ๋อ อา
แต่ถ้าสมมติอายุมากแล้ว ก็อาจจะไปทำ CT สแกนก็ได้ครับ
อืมสัก50ก่อนนะคะก็คือเป็น
ครับ
ช่วงที่อะไรต่ออะไรมันก็อาจจะแบบว่าอยู่ในภาวะที่ร่างกายมีความเสื่อมลงนะคะเสื่อมถอยลงอะนะคะ
อืม
แล้วเราดมควันที่เราเดินไปเดินมากันอยู่ตามถนนแม้เราจะใส่หน้ากากเนี่ยหน้ากากอนามัยเนี่ยแต่เราก็ยังได้กลิ่นควันบุหรี่เนี่ยทำร้ายเราได้มากขนาดไหนอย่างสัปดาห์หนึ่งเนี่ย
อืม
เราได้กลิ่นสัก3-4วันอย่างเงี้ย สมมติเราต้องไปในที่ที่เขาสูบบุหรี่กันเป็นประจำเนี่ยค่ะคุณหมอคะ อันตรายมากไหมคะ
ครับพวกนี้ก็จะเป็นหนึ่งในความเสี่ยงที่จะไม่เกิดโรคมะเร็งปอดได้นะถ้าเราไปดมควันบุหรี่ตลอดเวลานะครับเนาะแต่ถ้าเราใส่หน้ากากใส่อะไรพวกนี้ก็จะป้องกันในบางส่วนอยู่แล้วแต่ถ้าเราไม่ได้ใส่ต้นหน้ากากป้องกันพวกนี้ก็เป็นความเสี่ยงที่ทำให้เกิดโรคมะเร็งปอดได้ครับ
อืม อืม อืม
มันไม่ช่วย
อันนี้ก็ต้องระวังก็ต้องมาช่วยคัดกรองกันนะครับ
อืม
มันไม่ช่วยบรรเทาได้บ้างเลยเหรอครับคุณหมอครับอย่างช่วงสถานการณ์ในช่วง2ปีกว่าๆที่ผ่านมาอะเรา
ใส่หน้ากากกันตลอด
คนที่ไม่สูบบุหรี่เนี่ยอะอย่างน้อยมันต้องมีหน้ากากช่วยกรองทั้งเรื่องของฝุ่นละอองเนี่ยแล้วถ้าไปเจอพวกควันบุหรี่เนี่ยมันจะช่วยผ่อนหนักให้เป็นเบาได้บ้างไหมครับ
จริงๆมันก็ช่วยได้ครับเพราะว่าเราใส่หน้ากากมันก็ป้องกันนะครับแต่อย่างไรก็ตามวิธีการป้องกันที่ดีที่สุดก็คือการตรวจสุขภาพที่ทำให้เราสมมติถ้าเราซวยจริงๆแล้วเราเป็นอย่างเนี้ยเราก็จะเจอในระยะเริ่มต้นและพวกนี้โอกาสหายขาดก็สูงครับ
อื
อ๋อ
มันก็ต้องตรวจนะฮะเออใช้วิธี
อ่า ทีนี้ว่าคุณหมอผู้เชี่ยวชาญทางด้านผ่าตัดคุณหมอผ่าตัดมากน้อยแค่ไหนอย่างไรคะคุณหมอคะเรื่องของผ่า ได้ คือมีความรู้สึกว่าในลักษณะของมะเร็งปอดเนี่ยมันเป็นอวัยวะที่การผ่าตัดทำได้ยากลำบากกว่าอวัยวะอื่นพอสมควรทีเดียว นะที่ผ่านมาเนี่ย2-3 ปีเนี้ยลักษณะการผ่าตัดของคุณหมอเนี่ยมีเทคโนโลยียังไงที่ทำให้ช่วยผู้ที่เป็นมะเร็งปอดเนี่ยได้รับการรักษาที่ดีขึ้นนะคะ
ครับอย่างที่เรารู้กันว่าการผ่าตัดเนี่ยโรคมะเร็งปอดโดยส่วนมากเราจะแนะนำผ่าตัดในกลุ่มคนไข้ที่เป็นระยะเริ่มต้นหรือเรามีระยะ1 ระยะ2เสร็จแล้วเรารู้ขึ้นมาว่าการผ่าตัดมันมีทั้งหมด2รูปแบบนะครับ
อืม ค่ะ
คือการผ่าตัดแบบเปิดกับผ่าตัดส่องกล้องนะครับ
ค่ะ
ในมุมมองเดิมการรักษาแบบเดิมการผ่าตัดเปิดมีขนาดค่อนข้างใหญ่ นะครับ
อืม
ประมาณ 20-30 เซนติเมตรนะครับแล้วก็เราก็เข้าไปเพื่อเอาก้อนมะเร็งออก
โอ้โฮแผลเยอะนะคะ อืม
ใหญ่มากเพราะเราต้องไปถางซี่โครงถูกไหมฮะมีปอดใช่ไหมปอดอยู่ซี่โครงเราต้องไปถางซี่โครงครับ
ค่ะ หมายถึงทางหน้าอกด้านหน้านี้เลยตรงกลางนี้เลยเหรอคะคุณหมอ
ด้านข้างครับบริเวณด้านข้าง
อ๋อ อ๋อด้านของใต้แขนนะคะปอดที่จะเข้าไป
ใช่ใช่ใช่
อืมค่ะ
นะครับแล้วก็เอาไปเอาออกแต่อย่างไรก็ตามปัจจุบันเนี่ยที่เรารู้กันว่าเทคโนโลยีการผ่าตัดส่องกล้องค่อนข้างที่เข้ามามีบทบาทแทนผ่าตัดเปิดทางด้านโรงพยาบาลวชิรพยาบาลของเราเนี่ยเราก็ทำการผ่าตัดโดยใช้เทคโนโลยีการผ่าตัดส่องกล้องแบบจุดเดียวนะครับคือเราผ่าตัดส่องกล้องผ่านช่องระหว่างซี่โครงเล็กๆนะครับแผลเนี่ยขนาดประมาณ 3-4 เซนแค่นั้นเองนะครับเล็กๆนะครับเพราะว่าการทำผ่าตัดชนิดนี้เนี่ยจะลด อาการบาดเจ็บนะครับหรือว่าอาการที่เกิดการอักเสบนะครับของการผ่าตัดเนี่ยลดลงไปมาก พวกนี้เนี่ยจะส่งผลทำให้ผู้ป่วยเนี่ยฟื้นตัวค่อนข้างไวนะครับโดยเฉพาะกลุ่มผู้ป่วยสูงอายุนะฮะผู้ป่วยก็จะสามารถกลับมาใช้ชีวิตประจำวันได้เร็วมากขึ้นเรื่อยๆเลยครับ
อืม อื
อื
ม
อันนี้คือวิธีการผ่าตัดใช่ไหมฮะ
ค่ะใช้ส่องกล้องอืม
เออ คือถ้า
การแบบจุดเดียว
อันนี้คือวิธีการเนี่ยในการที่จะ รักษาเนี่ยคือนอกจากการส่องกล้องแล้วมันจะมีอย่างอื่นด้วยไหมครับคุณหมอฮะ
ครับผมจริงๆแล้วการหลักการในการรักษาเนี่ยจะประกอบด้วยทั้งหมด3อย่างนะครับก็คือ1การให้ยา การผ่าตัดถูกไหมครับอย่างที่2คือการให้ยาเคมีบำบัด
ค่ะ
หรือยาพุ่งเป้าสุดท้ายคือการฉายแสงในกลุ่มคนไข้ที่เป็นมะเร็งระยะเริ่มต้นมากๆนะครับมีที่ระยะ1เนี่ยการผ่าตัดเนี่ยอย่างเดียวเพียงพอแล้วนะครับมีบทบาทนะครับแต่ในกลุ่มคนไข้ที่เป็นเริ่มเป็นระยะ2ขึ้นมาคือมีการลุกลามที่ต่อมน้ำเหลืองเนี่ย
อืม อืม ค่ะ
ผู้ป่วยอาจจำเป็นต้องได้รับการให้ยาเคมีบำบัดร่วมด้วยส่วนผู้ป่วยที่เป็นระยะ3ที่มี การกระจายของน้ำเหลืองที่ลุกลามไปหลายตำแหน่ง
อืม
นะครับก็อาจจำเป็นต้องได้รับการนอกจากการให้ยาเคมีบำบัดฉายแสง นอกจากจะให้การผ่าตัดการให้ยาเคมีบำบัดการฉายแสงก็จะเข้ามามีบทบาทร่วมด้วยครับ
อืม
อื อันนี้ก็คือวิธีการรักษานะฮะคุณหมอฮะ กระบวนการรักษาในปัจจุบันเนี่ยครับคุณหมอครับ มันสามารถทำให้เจ้ามะเร็งร้ายเนี่ยมันหายได้ ถึง100%ไหมครับคุณหมอครับ
ไม่ว่าอะไรก็ตามเนี่ยมันไม่มีคำว่า 100% อยู่แล้วฮะ
ค่ะ
วิธีการที่จะให้ผู้ป่วยโอกาสหาย 100% คือการที่ ผู้ป่วยตรวจเจอได้ไว นะครับ
อืม
แล้วก็ การคัดกรองเจอได้ไวเพราะว่าเมื่อไรก็ตามที่เราเจอตัวมะเร็งเนี่ยถ้าเราเป็นระยะหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ถ้าเราจัดการได้ไวโอกาสสูงนะครับมากกว่า 95% นะครับที่ 5 ปีผู้ป่วยใช้ชีวิต
ที่จะหายอืม
ใช่แต่ว่าในก็ตามถ้าผู้ป่วยเนี่ยไม่ได้มีการคัดกรองความเสี่ยงนะครับหรือว่ามาได้ระยะ2ต่อให้ปัจจุบันยาเราเนี่ยมียาพุ่งเป้าหรือยาทางเลือกอื่นมากมายแต่คนการรักษาเนี่ยถึงแม้จะดีขึ้นกว่าแต่ก่อนแต่ก็ยังดีสู้ การผ่าตัดไม่ได้นะครับถ้าเรายิ่งเจอเร็วโอกาสหายขาดสูงแต่พอมันเป็นระยะโตขึ้นต่อยาดียังไงเนี่ยมันดีขึ้นครับแต่ว่ามันก็โอกาสหายขาดก็ต่ำลงครับ
คืออย่างระยะที่1ที่คุณหมอบอกว่าถ้าเราไปเจอเร็วเนี่ยมันจะสามารถมีโอกาสหายขาดได้มากถึง
อืม ตรวจเจอเร็ว
95% ก็เลยอยากจะทราบว่าไอ้ระยะที่1เนี่ย มันจะสามารถเราจะสามารถรู้ได้ด้วยตัวเองได้ไหมครับคุณหมอครับ
มันจะไอขนาดไหนคะเช่น
มันจะมีอาการบอกไหมครับผม
อ่า
คือถ้าไม่ใช่ตัว
ไม่มีเลย
อ๋อไม่มีอย่างนี้ก็ยากนะคะที่เราจะ
โอ้ไม่มีเลยนะ
ใช่
เจอในระยะเริ่มต้นน่ะ
ใช่ฉะนั้นก็คืออย่างเช่นพูดง่ายๆหนึ่งผมอาจจะยกตัวอย่างง่ายๆว่า
อา อา
คำว่าระยะที่หนึ่งหมายความว่าอะไรคำว่าระยะที่หนึ่งก็คือในกรณีที่เราเจอก้อนมะเร็งนะครับน้อยกว่า3
ค่ะ
เซนติเมตร
3 เซนติเมตรคือเขาไม่ระคายเคืองอะไรกับระบบหายใจของเราเลยใช่ไหมคะ
แน่นอนแน่นอนเพราะมันเล็กมากนะครับ
โอ้โฮ 3 เซน
ก็น้อยกว่า 3 เซนติเมตรนะครับพวกนี้เนี่ยและยิ่งถ้าเป็นระยะเริ่มต้นมากๆคือ1
อืม
เซนติเมตรพวกนี้เนี่ยพยากรณ์โรคดีมากๆคืออย่างที่เราคุยกันไปนะครับ
เล็กเลย ค่ะ
ว่าเกิน90 เซนนี่5 ปีนี่สบายเลยนะครับโอกาสหายขาดสูงมากๆนะครับ
เออ
แต่ว่า วิธีการที่เราจะทำให้เราจะเจอในกลุ่มนั้นได้ยังไงก็คือเมื่อไรก็ตามสมมติเราได้มีโอกาสไปฟิล์มเอ็กซเรย์และเจอจุดที่ปอด นะครับเวลาเขาบอกเจอจุดที่ปอด
เขาจะเจอจุดใช่ๆฟิล์มเอกซเรย์เขาจะบอกแบบนี้แล้วทำไงต่อคะ
ใช่ ดังนั้นวิธีการเราพอเมื่อไรก็ตามที่เราฟิล์มเอ็กซเรย์เจอที่ปอดเราต้องเข้าเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์เพื่อหาสาเหตุว่าจุดที่ปอดตรงนั้นแหละมันคืออะไร
อืม อืม
แล้วก็จะเป็นที่มาว่า ไอ้จุดที่ปอดนั้นพอเราไปทำเอ็กซเรย์เราอาจจะเจอว่าหนึ่งมันไม่ใช่มะเร็งแน่หรือมันอาจจะเป็นมะเร็งระยะเริ่มต้นมากๆสิ่งที่บ้านเราเนี่ยที่ผมเป็นประสบการณ์ผมเจอเนี่ยก็คือพอคนไข้เจอจุดที่ปอดปุ๊บคนไข้ชะล่าใจ
อืม ปล่อยเหรอคะ
เจอบ่อยบอกว่าไม่เป็นไรรอดูกันไว้ก่อน
อืม
แล้วก็คนไข้ก็ลืมในแบบเพราะว่าเขาไม่มีอาการ
อืม
แล้วก็หายไป 2-3 ปีแล้วกลับมาฟิล์มอีกทีนึงปรากฏอูก้อนโตขึ้นละ แล้วก็เปลี่ยนระยะเรียบร้อยแล้ว
ระยะที่พัฒ
นี่คือสิ่งที่ผมเจออยู่
ระยะพัฒนาของ ก้อนที่บอกว่าเป็น3เซนติเมตรที่ไม่มีผลอะไรจนไปถึงระยะ2ระยะ3เนี่ยใช้เวลาประมาณกี่ปีคะ
พวกนี้แล้วแต่รายๆไปครับในบางรายก็แป๊บเดียวก็โตขึ้นเลยไปบางรายก็
อืม
ใช้เวลานานขึ้นอยู่ตัวคนแต่ละคนนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกไป3ภายในก้อน3เซนเนี่ยใช่ นะครับว่าเป็นระยะหนึ่งแต่เมื่อไรก็ตามที่ก้อนขึ้นมาเป็น4เซนก็เพิ่มขึ้นมาเซนนึงนี่ก็เปลี่ยนเป็นระยะ2ทันทีนะครับ
ค่ะ แล้วอันนี้เขาจะไอหรือว่าเขาจะมีอาการยังไงต่อคะถ้าระยะ 2ก็ไม่มีเหมือนกัน
ไม่มี ใช่เพราะอย่างที่เรารู้กันว่า ร่างกายเราสร้างขึ้นมาปอดเนี่ยมีขนาดหลายพันล้านเซลล์อยู่เลย นะครับเนาะฉะนั้นการที่อย่างเช่นคนเราเนี่ย
อืม
เช่นการผ่าตัดคนเราคนหนึ่งเนี่ยอายุน้อยๆเนี่ยสามารถตัดกลีบปอดหรือตัดปอดไปข้างหนึ่งหายไปเลยหายไป 50%
ค่ะ
เขายังอยู่ได้สบายดี
โอ้โฮ
ฉะนั้นการที่มีก้อนมะเร็งเข้ามานะครับไม่จุดเล็กๆขนาด 2-3 เซนซึ่งมีมันเบียดบังที่ปอดไม่ถึง 1% แต่ว่าในคนไข้ก็จะไม่มีอาการเลยเขาจะไม่รู้สึกอะไรเลย
อืม
นะครับ
อืม
โอ้
นั่นก็เป็นสาเหตุที่นั่นแหละคือตัวความน่ากลัวของตัวมะเร็งปอดนะครับ
มันถึงได้เกิด
เนื่องจากมันไม่มีอาการ
เกิดระยะที่4ระยะสุดท้ายที่ทำให้มี
อืม
ใช
ผู้เสียชี่วิตกันไปในเวลารวดเร็วนะคะที่เขาก็ไม่รู้มาก่อน
ใช่
อืมคือถ้าไปมันก็ไปเลยนะฮะมันลุกืลามอย่างรวดเร็วเลยนะฮะ
อืม อ ม แล้วมีโชคดีที่เขาเจอระยะต้นน่ะที่คุณหมอเนี่ยได้ผ่าตัดส่องกล้องหรือ อาจจะเปิด ซี่โครงหรืออะไรอย่างเงี้ยได้หาย ไปกี่รายคะคุณหมอคะเท่าที่ผ่านมาเนี่ย
ก็คือโดยปกติผมต้องบอกเอาเราพูดเป็นสถิติโดยรวมนะครับสถิติโดยรวมเนี่ย
ค่ะ
ปัจจุบันประเทศไทยเนี่ยถ้าเรานับคนไข้100คนที่เข้ามารักษานะครับ
อืม
เราพบว่า 80% เนี่ยคนไข้ผู้ป่วยเนี่ยเป็นระยะ3ถึงระยะ4
อืม
อ้าวๆเราไม่พบระยะเริ่มต้นเนาะ
ฉะนั้นมีแค่ 20% ที่ผู้ป่วยเนี่ยจะมาระยะเริ่มต้นที่เข้าสู่กระบวนการผ่าตัด ในโรงพยาบาลวชิรพยาบาลเราก็เช่นเดียวกันครับเราเป็นศูนย์รับผู้ป่วยของที่เป็นโรคมะเร็งปอดไม่ว่าจะเป็นระยะไหนก็ตามนะครับแต่ในการผ่าตัดของโรคมะเร็งปอดเราก็ทำผ่าตัดเยอะมากๆเป็นระดับต้นๆของประเทศไทยเหมือนกัน ที่ทำผ่าตัดชนิดนี้นะครับ
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยเราก็เจอคนไข้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับที่เจอระยะเริ่มต้น นะครับ
อืม
อืม เราจะเริ่มต้นที่เข้ามาเจอนี่คือเขาก็มาตรวจร่างกายเป็นประจำทุกปีไหมครับมาตรวจสุขภาพลักษณะแบบนี้ไหมครับคุณหมอครับหรือว่า
แบบมาเอกซเรย์
มันเริ่มที่จะมีอาการบางสิ่งบางอย่างที่บ่งบอกว่าร่างกายของเราอาจจะไม่ปกติแล้วก็ได้ฮะ
เหนื่อย ใช่ไหมคะพวกนั้นเฉพาะพวก
ในช่วงนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าเขาเรียกว่าเป็นความ เป็นความโชคดีในความไม่โชคดี
หึ
อ๋อ
ยังไงครับหมอ
หมายความว่าอะไรหมายความว่าช่วงนี้เนี่ยมันเป็นยุคของอะไรฮะยุคของโควิด
โควิดค่ะ
ถูกไหมครับ ผู้คนเนี่ยติดโควิดกันเยอะใช่ไหมครับพอติดโควิดเป็นไง
อ๋อเป็นลง
ก็จะโดนบีบไปตาม
โดนปอด
ปอดใช่ไหม
ฟิล์มเอ็กซเรย์
อืม
แล้วเขาก็จะไปเจอจุดที่ปอด
อ๋อมาเอ็กซเรย์ โอ้โหโดยบังเอิญจริงๆอ่ะ
โอ้โห
ใช
ความโชคร้ายใน่ความโชคดีอ่ะจริง
ใช่ฉะนั้นพอเขาไปเจอจุดที่ปอดปุ๊บผู้ป่วยเลยเข้าสู่กระบวนการรักษาในพอคุณหมออ่านเจอแล้วเจอจุดที่ปอดเขาก็จะได้รับการทำเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์
ๆโอ้โห
พอไปเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ ปรากฏว่าก็เจอมะเร็งก็เลยได้ส่งตัวมาทำการรักษา
อ๋อ เพราะฉะนั้นในช่วงโควิด ระบาด2 ปีที่ผ่านมานี้เจอมะเร็งปอดเยอะเลยขึ้นเลยเหรอคะคุณหมอคะ
ใช่เพราะว่าผู้ป่วยมาฟิล์มเอ็กซเรย์กันเยอะขึ้น
โอ้โห
ที่ทำให้เราอ๋อเจอก็ถือว่าเป็นความโชคดีในความไม่โชคดี
โชคดีในความโชคร้าย แล้ว
อืม
พอได้รับการผ่าก็คือทั้งๆที่เป็นเราให้โควิดหายก่อนแล้วก็ไปผ่าใช่ไหมคะอื
ถูกต้องครับถูกต้อง
ม
อืม
เออ
เอออันนี้มันก็เป็น
ก็ยินดีด้วยกับผู้ที่เจอตรงนั้นเนาะ
ก็ถือว่าถ้า
อ่า
ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงทีนะครับผม
เอาใจใส่
ใช่
อืมคุณหมอครับมันก็มีคำถามจากทางบ้านถามมาเหมือนกันว่าไอ้เรื่องของมะเร็งทั้งหลายทั้งแหล่โดยเฉพาะมะเร็งปอดเนี่ย ในช่วงสักปี2ปีที่ผ่านมาที่มันมีการเผยแพร่เรื่องของกัญชาสามารถรักษาโรคมะเร็งได้ปัจจุบันเนี่ย มันยังมีประสิทธิภาพในการที่จะเชื่อถือได้มากน้อยขนาดไหนครับคุณหมอครับ
ครับในบทบาทของการทางแพทย์นะครับ คำว่ากัญชารักษาโรคมะเร็งปอดเนี่ยต้องพูดเลยว่าคำว่ารักษาหมายความว่าอะไรคือปกติกัญชาเนี่ยจะออกฤทธิ์ทางด้านเป็นสาร สื่อประสาทที่กดนะครับ
อืม
ฉะนั้นเนี่ยเราจะให้ยากัญชาเนี่ยนะครับเหมาะกับคนไข้ที่เป็นระยะสุดท้าย ขนาดแล้วเราให้ไปทำไมเขาไม่ได้ให้เพื่อทำให้ก้อนมันยุบหรือมันยุบแต่เขาให้ทำให้ผู้ป่วยเนี่ยที่กลุ่มระยะสุดท้ายเนี่ยบรรเทาอาการ
อาการเจ็บปวด
จากที่อาการปวดใช่ถูกต้องทำให้ผู้ป่วยรู้สึกเริ่มมีแรงมากขึ้นนะครับแล้วก็บรรเทาการปวดลงฉะนั้นถามว่ามีแบบไหมมีนะครับแต่ว่า
อืม
เป็นเชิญเริ่มบรรเทาการปวดนะครับในกลุ่มระยะสุดท้ายมากกว่าแต่ว่าถ้าสมมติคนไข้มะเร็งปอดนะครับเนาะ เจอปุ๊บไปโอ้โหแนะนำกินกัญชาเลยเดี๋ยวก้อนมะเร็งหายไปเองอันนี้เข้าใจผิด
ไม่ใช่รักษามะเร็งโดยตรง
นะครับไม่ได้ด้วย ไม่
เป็น
ได้รักษาโดยตรงนะครับอันนี้เป็นการที่เราเข้าใจผิดกัน
เป็นอาการข้างเคียง
อืมก็แสดงว่าก็คือให้ในการบรรเทาอาการเจ็บปวดเท่านั้นใช่ไหมครับไอ้เรื่องของการที่บอกว่า
ความเจ็บปวดไปกดอืม
กินน้ำมันกัญชายาต้มที่มีส่วนผสมของกัญชาอะไรเงี้ยมันจะทำให้โรค
ใต้ลิ้น อืม
ทั้งหลายทั้งแหล่โดยเฉพาะโรคมะเร็งหายไปนี่ ก็ยังไม่เป็นความจริงอยู่จนถึงณปัจจุบันนี้ใช่ไหมคุณหมอฮะ
คนไม่เข้าใจกันนะคะอืม
ใช่ครับคนยังเข้าใจผิดกันอยู่ครับ
อืม
ปกติกัญชาอย่างที่เรารู้กันว่าจะมีบทบาทในเรื่องคือเรื่องยาแก้ปวดนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เรื่องการรักษาเรื่องลมชักในเด็กที่มีการศึกษามามากมาย
อืม อืม
นะครับแต่เรื่องการทำให้เซลล์มะเร็งหายทุกอย่างหายในปัจจุบัน รายงานการศึกษาก็ยังไม่มีนะครับ
อืม
อืม คุณหมอครับมีคำถามจากทางบ้านถามมาอยู่เหมือนกันว่า ถ้าเราไม่เลือกผ่าด้วยการส่องกล้องตัดชิ้นเนื้อเนี่ยเราจะสามารถผ่าตัดด้วยลักษณะอย่างอื่นได้บ้างไหมครับคุณหมอครับ
ก็จะเป็นหลักๆก็คือเป็นการผ่าตัดแบบเปิดนะครับเพื่อไปเอาชิ้นเนื้อซึ่งก็เป็นการเปิดซี่โครงเข้าไปจัดการเอาตัวบริเวณมะเร็งหรือว่าต่อมน้ำเหลืองออกนะครับซึ่งก็เป็นการผ่าตัดขนาดใหญ่นะครับเป็นการผ่าตัดทางเลือกอีกวิธีหนึ่งนะครับ
แผลใหญ่มากเลย
แผลถ้าเทียบกันนะครับจำ ความใหญ่โตของแผลครับ มันจะต่างกันขนาดไหนครับอยากให้คุณหมออธิบายให้มันเห็นภาพ
20 เซนกับ3เซน
20เซนนี่เกือบบรรทัดนะคะบรรทัดหนึ่ง 30เซนน่ะเพราะว่ากว่าเราจะผ่า
โอ้โหเกือบไม้บรรทัดหนึ่งนะ โอ้โหเกือบหนึ่งไม้บรรทัดเลยอะ
เปิดข้างเปิดตรงช่องซี่โครงอะ
ประสิทธิภาพแตกต่างกันไหมครับคุณหมอครับ
ใช่ ยังไงนะครับ
ประสิทธิภาพแตกต่างกันไหมครับสิ่งที่ผลลัพธ์ที่มันจะได้
ผ่า ผ่าแผลใหญ่กับผ่าสองกล้อง
ผลที่จะได้ตามมาครับ
ในมือของแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะครับของทางด้านผ่าตัดส่องกล้องเนี่ยไม่มีความแตกต่างระหว่างการผ่าตัดเปิดและการผ่าตัดส่องกล้องครับ
อืม
ก็แสดงว่าผลลัพธ์ที่มันจะได้รับ กลับมาเนี่ยก็คือไม่ต่างกันเพียงแต่ว่าตัวแผลที่มันจะฝากทิ้งร่องรอยไว้เนี่ยมันจะแตกต่างกันแค่นั้นใช่ไหมครับคุณหมอครับ
อืม อืม
อีกอย่างหนึ่งอย่างที่ผมพูดไปว่าเวลาเราผ่าตัดส่องกล้องเนี่ยเนื่องจากแผลมันมีขนาดเล็กเนี่ยการบาดเจ็บต่อกล้ามเนื้อนะครับหรือการสร้าง การอักเสบเนี่ยมันก็จะต่ำกว่าการผ่าตัดเปิดแน่นอนอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการฟื้นตัวอะไรเนี่ยมันก็จะดีกว่ากันเยอะมากๆนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นการผ่าตัดส่องกล้องเนี่ยค่อนข้างที่จะทำให้ผู้ป่วยลดภาวะแทรกซ้อนจากการผ่าตัดเนี่ยดีกว่าการผ่าตัดเปิดเยอะครับ
อืม อืม ถ้าอย่างนั้นเนี่ยสมมุติถ้ามีคนไข้ที่มีอาการป่วยด้วยมะเร็งในลักษณะแบบนี้อยากจะผ่าตัดส่องกล้องสามารถไปใช้บริการได้ทุกโรงพยาบาลไหมฮะ
ได้ครับแต่ว่าต้องอธิบายนิดนึงว่าของทางด้าน การผ่าตัดส่องกล้องนะครับหรือว่าการผ่าตัดปอดเนี่ยจะอยู่ในกลุ่มคนไข้อยู่กลุ่มในกลุ่มหมอที่ว่าเป็นกลุ่มหมอศัลยกรรมทรวงอกนะครับ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งกลุ่มหมอศัลยกรรมทรวงอกเนี่ยไม่ได้มีทุกโรงพยาบาล นะครับเนื่องจากว่าหมอเนี่ยยังมีจำนวนน้อยอยู่ในประเทศไทยมีแค่ประมาณแค่
อืม
200-300 ท่าน แต่ส่วนมากแต่ละแพทย์จะอยู่ที่บริเวณโรงพยาบาลใหญ่ๆ
ครับ
นะครับฉะนั้นต้องปรึกษาก่อนว่าโรงพยาบาลแห่งนั้นมีศัลยแพทย์ทรวงอกหรือเปล่านะครับ
ค่ะ
อย่างเช่น ในกรุงเทพก็จะมีโรงพยาบาลอย่างเช่นโรงเรียนแพทย์เนี่ยก็จะมีอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าในต่างจังหวัดอย่างนี้เนี่ยก็จะมีเป็นจังหวัดจังหวัดไปอย่างเช่นสมุทรปราการเนี่ยก็ไม่มีนะครับ
โอ้
หรือว่าปราจีนก็ไม่มี
ครับ
สมุทรสาครก็ไม่มีก็จะส่งตัวเข้ามาในกรุงเทพนะครับพวกนี้ก็สามารถเข้ามาติดต่อนะครับไว้ปรึกษาศัลยแพทย์ทรวงอกท่านนั้นเพื่อทำการผ่าตัดได้เลยครับ
โอ้ก็แสดงว่า ถ้าจะไปรักษาด้วยวิธีการนี้เนี่ย
มีศัลยแพทย์
ก็จะต้องเป็นโรงพยาบาลที่ค่อนข้างมีขนาดใหญ่
เฉพาะโรงพยาบาลนะคะ ค่ะ
อยู่พอสมควร
มี LINE Official ด้วยใช่ไหมคะที่คุณหมอสามารถที่จะ สอบถามไปได้ผู้ป่วยที่อาจจะรู้อยากจะรู้รายละเอียดเรื่องการผ่าตัดปอด
อ๋อใช่ครับในผู้ป่วยคนไหนนะครับที่เป็นเชื้อโรคนี้นะครับแล้วก็กำลังตัดสินใจในการรักษานะครับหรือว่าเราเจอจุดที่ปอดแต่เราไม่รู้จะทำยังไงแนะนำเข้าไปที่
อา ค่ะ
ผ่าตัดหัวใจและผ่าตัดส่องกล้องนะครับ
อืม
คณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาลนะครับลองเข้าไปอ่านข้อมูลต่างๆนะครับแล้วก็สามารถปรึกษาผ่านทาง inbox ได้เลยหรือ
อืม
สามารถเข้าได้ที่ LINE Official นะครับชื่อว่า Lung Surgery TH นะครับสามารถเข้ามาปรึกษาการผ่าตัดได้เลยนะครับเรามีทีมงานที่จะตอบนะครับว่า
อืม
หรือให้คำแนะนำดีๆว่าควรจะต้องทำงานควรจะต้องทำอย่างไรต่อถ้าเจออย่างนี้
อืม
นะครับควรจะผ่าตัดหรือไม่หรือมันผ่าตัดไม่ได้แล้วหรือว่าควรจะใช้บริการที่ไหนก็จะเป็นทีมคำแนะนำได้อย่างดีเลยครับ
โอ้ มีผ่าตัดไม่ได้แล้วด้วยเหรอคุณหมอแล้วจะทำยังไงต่อคะถ้า
อย่างเช่
อืม
นสมมติถ้ามาเป็นก้อนที่ขนาดหรือว่าเราเจอแล้วเป็นขนาดที่เป็นใหญ่มากๆหรือว่ามีการกระจายมาหลายตำแหน่งกันเนี้ยเราจะแนะนำว่า คุณควรจะต้องเอาชิ้นเนื้อนะครับไปย้อมยาพุ่งเป้าเพื่อที่ทำให้ไปก้อนให้ยุบลงก่อนแล้วค่อยประเมินว่าผ่าตัดได้หรือไม่
อืม
อย่างนี้เป็นต้นครับ
อืม ค่ะ
อืมครับผมสุดท้ายแล้วครับหมอเข้าสู่ช่วงสุดท้ายแล้วอยากให้คุณหมอฝากอะไรถึงคนที่
อืม
มีความกังวลเรื่องของมะเร็งรวมทั้งคนที่
สูบบุหรี่อยู่เนาะ
ยังสูบบุหรี่อยู่ยังจะเลิกก็เลิกไม่ได้ครับคุณหมอครับ
อืม ใช้โอกาส 31พฤษภาคมเลย ยังไงดีคะคุณหมออืม
จริงๆแล้วผมก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่อยากจะรณรงค์ว่าในเนื่องจากวันที่31พฤษภาคมเป็นวันงดสูบบุหรี่โลกนะอยากให้ ผู้คนทั่วไปนะครับที่กำลังสูบบุหรี่อยู่นะครับเนาะอยากให้รณรงค์ลดการสูบบุหรี่เพราะว่าการสูบบุหรี่เนี่ยเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดการเสียชีวิตได้ หรือถ้ามันลดไม่ได้จริงๆนะครับ ก็อยากให้มองที่ครอบครัวนะฮะก็พยายามลดเพื่อนลูกหลานของท่านนะครับ
อืม
สำคัญที่สุดในกลุ่มคนไข้ที่ไม่ว่าจะเป็นคนสูบบุหรี่เองหรือคนใกล้ตัว แนะนำเข้าสู่การระบบการคัดกรองความเสี่ยงโรคมะเร็งปอดนะครับเพื่อที่เราจะได้เจอโรคได้เร็วเมื่อใดก็ตามที่เราเจอโรคได้เร็วนะครับโอกาสหายขาดก็สูงมากครับ
อืม
อื
อืม
ม คือถ้าเลิกได้ก็จะดีที่สุดอืมนะฮะ
เลิกเลย เลิกเลยนะคะไม่มีข้อแม้ใดๆนะคะเพื่อสุขภาพของตัวผู้สูบของคนใกล้ชิด
อืม
อย่างที่อาจารย์บอกนะของครอบครัวด้วยเนาะ
ครับผมวันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณหมอมากๆนะครับที่มาให้ความรู้กับเราในค่ำคืนวันนี้นะครับคุณหมอครับขอบพระคุณมากๆนะครับคุณหมอครับ
อืม ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะคุณหมอคะ
ครับขอบคุณ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณหมอครับขอบพระคุณครับ
คุณหมอสละเว